อัปเดตคลิปก่อนใครอย่าลืมกด Subscribe และกดที่รูปกระดิ่งกันด้วยนะ รัสเซียอวดโดรนกามิกาเซ่อาวุธแบบใหม่ทำเอาสหรัฐถึงกับต้องกลัว บริษัทผลิตอาวุธในรัสเซียได้อวดโฉมโดรนพลีชีพที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินที่อยู่ในระยะไกล บริษัทชื่อดังในรัสเซียผู้ผลิตปืน iconic AK 47 aussualt rifle ได้เปิดเผยถึงนวัตกรรมที่เปลี่ยนรูปแบบการทำสงครามในสมัยใหม่ นั่นก็คือ The Kalashnikov Group บริษัทอาวุธสัญชาติรัสเซียที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ได้เปิดตัวโดรนกามิกาเซ่ตัวนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในงานจัดแสดงอาวุธ Major Defense ที่กรุงอาบูดาบีเมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นงานที่จัดแสดงอาวุธและเทคโนโลยีสมัยใหม่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปีด้วยกัน The Kalashnikov Group ได้เผยแพร่คลิปการทำงานของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนกามิกาเซ่ตัวนี้รุ่น KYB-UAV ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกลโดยการพุ่งชนแบบเดียวกับการปฏิบัติการพลีชีพของนักบินกามิกาเซ่แห่งกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยตัวแทนของบริษัทได้กล่าวว่าโดรนรุ่นนี้สามารถทำลายล้างรถถังพาหนะหุ้มเกราะรวมถึงเครื่องบินรบได้อีกด้วย นอกจากนี้โดรนตัวนี้จะเป็นตัวพลิกโฉมหน้าในการทำสงครามรูปแบบสมัยใหม่ อีกทั้งด้วยราคาที่ถูกและมีความแม่นยำในการโจมตีสูงคาดว่ามันจะเป็นสินค้าที่ประเทศต่างๆทั่วโลกต้องหันมาใช้เช่นเดียวกันกับ AK47 ที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าในกลุ่มลาตินอเมริกาแอฟริกาและเอเชียที่มีแนวโน้มที่ประชาชนต้องการอาวุธจะมาสู้รบกับรัฐบาลของตัวเอง โดยโดรนรุ่นนี้ได้ผ่านการทดสอบและพร้อมใช้งานแล้วคาดว่ามันจะเข้าประจำการในกองทัพรัสเซียส่วนราคาขายคาดว่าจะไม่สูงมากนักซึ่งทางผู้บริหารของบริษัทระบุว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นของโดรนพลีชีพรุ่นนี้ก็คือความแม่นยำใช้งานง่ายซึ่งอาจจะนำไปสู่การพลิกโฉมหน้าของการสู้รบในสงครามสมัยใหม่ โดรนดังกล่าวสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุด 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนที่ในอากาศได้นานถึง 30 นาทีอีกทั้งยังสามารถบรรทุกระเบิดได้ถึง 8 ปอนด์มีขนาดเล็กเท่าถ้วยกาแฟเปรียบเสมือนครูซ missile ที่มีระบบนำร่องขนาดเล็ก อีกทั้งยังมีราคาถูกแต่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำสูงมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสาร และสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ